ท่านผู้ชมครับมาถึงช่วงที่สี่ของรายการนะฮะ <coughs> หลังจากเราเมื่อกี้ ทราบประวัติวัดคันลัดแล้วไปเดินเที่ยววัดคันลัดแล้ว
อืม
นะฮะรู้จักประวัติเจ้าวาดวัดคันลัดแล้ว
ครับ
คราวนี้มาถึงวัตถุมงคลของวัดคันลัดมาก
อืมช่วงที่ท่านผู้ชมรอคอย
ครับผม ตอนนี้ผมอยู่กับพี่ไก่
พระประแดง
พี่ไก่พระประแดง
<laughs> พี่ไก่พระประแดง
สวัสดีครับพี่ไก่ครับ
สวัสดีครับ สวัสดี
สวัสดีครับพี่ไก่ครับครับ
พี่ไก่นะเป็นลูกศิษย์ใกล้ชิดของพระอาจารย์หลายแห่งวัด
ครับ
ครับผม
คันลัดนะฮะ
ครับ
ก็มาถึงช่วงนี้นะครับเราจะแนะนำวัตถุมงคลแต่ก่อนอื่น ต้องบอกท่านผู้ชมว่าวัตถุมงคลของวัดทุกชิ้นณขณะนี้นะครับ รายได้ที่จำหน่ายวัตถุมงคลเพื่อ
ยกโบสถ์วัดคลัดครับ
ยกโบสถ์วัดคันลัดนะฮะ
ครับผม
ครับ
วัดคันลัดเนี่ยเป็นวัดมอญเก่า
ครับ
ใช่ไหมพี่
อ่าใช่เก่าแก่มาก
ใช่ครับ
เก่าแก่มากตั้งแต่สมัยรัชกาลที่สาม
ครับ
นะฮะโบสถ์ก็ชำรุดทรุดโทรมตอนนี้ก็เลยมีการบูรณะ
ครับผม
พระอุโบสถหลังใหม่
ฮะ
ดีดโบสถ์ขึ้นมา
ดีดโบสถ์ขึ้นมา
ดีดยกขึ้นเลย
ครับผม
น้ำท่วมด้วยใช่ไหมพี่
ท่วมครับดีดขึ้นมา
ครับ
น้ำท่วม
สองเมตรตอนนี้
โอ้โห
อืม
ครับ
ขึ้นมาถึงสองเมตรเลย
ใช้ทุนทรัพย์สิบกว่าล้าน
สิบกว่าล้าน
ครับ
ครับผม ตอนนี้ใกล้ใกล้เสร็จแล้วครับ แปดแปดสิบ
อ่า
เจ็ดสิบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วครับ
ครับผมเพราะฉะนั้นถ้าท่านมาวัดคันลัดมาเช่าวัตถุมงคลก็เท่ากับว่ามี
อืม ส่วนร่วมในการทำบุญ
ครับผม
ส่วนร่วมในการทำบุญนะฮะ
สมทบทุน
ครับ
นะฮะยกโบสถ์ขึ้นมา
ครับผมมีส่วนร่วมในการบำรุงพระพุทธศาสนา
ครับ
นะครับให้ยั่งยืนสืบต่อไปชั่วลูกชั่วหลาน
และถ้าหากว่าโบสถ์ยกเสร็จแล้วเป็นไงพี่ไก่
ครับ จะยกตู้วัตถุมงคลออกทั้งหมด
เก็บ
ยกไปไหนครับ
เก็บเก็บครับ
เก็บเลย
เก็บนะฮะ
ครับไม่มีวัตถุมงคลให้เช่าแล้วครับ
ไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้ว
ครับ
ต้องรีบหน่อยนะครับ
ต้องรีบหน่อย
ครับผม
ภายใน สองสาม เดือนนี้พี่ไก่เนาะ
ครับผมประมาณนี้
ต้องรีบมานะฮะหลังจากนี้ไปท่านเข้ามาวัดคันลัดไม่มีตู้วัตถุมงคลแล้ว
ครับผม ครับ
อืม
ครับผม
ครับ
อยากได้ไปหาพี่ไก่ พี่ไก่มี <laughs> พี่ไก่มี
<laughs> ไม่มี มี มี ไม่มีอะครับ ส่วนมากผมก็แจกหมดอะสร้าง
อ่า
อ่า
มาก็แจกตัวผมก็ไม่มี
ได้หมด
มีใช้องค์สององค์เอง
ครับ
เอานั่นแหละครับวัตถุประสงค์ที่ท่านผู้ชมต้องการ
ครับผม
ครับ
ครับผม
ของแจกนี่แหละครับผม
<laughs> แต่ถ้าเผื่อแจกเนี่ยส่วนมากจะหมดเร็ว
หมด
ครับ
แล้วคนก็มาเยอะ
เร็วครับ
ครับ
ครับ
ถ้าหากว่าพอที่จะมีเวลามาทำบุญที่วัด
ครับ
ก็มาดูวัตถุมงคลด้วยแล้วก็ถือว่าเป็นการทำบุญไปด้วยเลย
อ้าว ครับผม
ครับ
ถ้าอย่างนั้นพี่ไก่ครับเราเริ่มกันเลยดีกว่าฮะ
เริ่มเลย
มีรุ่นจะแนะนำ
ฮะ
ปีหนึ่งแปดกิ่งมันดาเลสร้างปีหนึ่งแปด
ครับ
ครับ
ฝังลูกนิมิตโบสถ์หลังนี้แหละครับ
อ
อ๋อ
ื
อ่า พุทธพัฒมาโบสถ์หลังนี้แหละครับ
ม ตั้งแต่ท่านเจ้าวาดองค์กร
ตัวนี้ อ่า ใช่ครับผม
พิธีเป็นไงบ้างครับเนี่ย
พิธีใหญ่มากครับ มีเกจิดังๆครับผม
อืม
เจ้าพิธีคือปู่โต๊ะ
อ๋อ
วดูชิมพี
หลวงปู่โต๊ะ
หลวงพ่อแพร
อืม
พระพิกุลทอง
ครับ
อืม
ครับผม แล้วก็หลวงพ่อทองสุข
วัดตะนนลุง
วัดสะพานสูง
อ๋อวัดสะพานสูง
ครับผมแล้วก็เกจิดังๆอีกหลายองค์ครับผม
อ่า
พื้นที่ก็คือปู่เย่อวัดอาสา
อืม
อ่
อ๋อ
ปู่เผือกวัดจาก
า
วัด
แดง
ครับครับ
อืม
ครับผมทั่วๆไปก็มีหลายองค์ครับสิบ สิบกว่าองค์ขึ้นไป
อืม
พิธีใหญ่มาก ครับผม
อืม
อืม
นะครับ
น่าเก็บฮะของตกค้างอยู่วัดประมาณตอนนี้ก็อยู่ประมาณอีกห้าร้อยองค์
ครับ
เป็นเป็นพระกริ่งมันดาเลย์
กิ่งมันดาเลครับ
กริ่งมันดาเร
ครับ
มันดาเลคือเป็นเป็นพระมาเลประจำวัดที่นี่ครับ
อ๋อ
เอามาจากฝั่งฝั่งพม่าครับเอา
อ๋อ
ฝั่งพม่า
มาจากฝั่งนู้นครับ
อืม
เขาเอามาจากฝั่งนู้นเป็นกิ่งมันดาเลเป็น
เนื้อองค์พระเป็นเป็นเป็น
เป็นของมอญฮะเป็นเป็น
ฮะฮะ
หินขาวหินขาว
เป็นหินฮะหินฮะหินขาวครับอยู่ที่นู่นครับไปถ่ายทำไปนั่นได้
ครับ อืม
อืม
ครับผมฮะ เป็นของเก่าครับเป็นกิ่งมันดาเลมีกิ่ง
อืม
ครับผม
อ่า
ตั้งแต่ปี
หนึ่งแปดครับผม
หนึ่งแปดฮะ
หนึ่งแปด
ให้เช่าก็ หนึ่งพัน บาท
หนึ่งพันบาท
ไม่แพงนะครับ
ไม่แพงฮะ
ไม่แพง
ครับของตกค้างที่ของตกค้างคืออะไรคือเจ้าวาดองค์ก่อนเนี่ยให้พระองค์หนึ่งดูแลอยู่พระองค์เนี้ยเขาดูแลวัตถุมงคลที่ดีมาก
อืม
ดูแลอยู่ว่าท่านเสียไปแล้วก็มอบมาให้พระอาจารย์ดูแลพระอาจารย์ก็ดูแล
อื ม
ครับ
ส่วนมากใครทำบุญพระอาจารย์ก็ให้ที่ทำบุญหมื่นนึงก็องค์หนึ่ง
อ่า ก็องค์หนึ่ง
อืม
ครับ
ประมาณนี้
ครับ
อ่าถ้าบูชาก็บูชา
อืม
หนึ่งพัน บาท
หนึ่งพันบาท
แต่บางทีญาติโยมทำทำบุญเยอะๆท่านก็มอบของให้
ครับ
อ่าเป็นเหมือนกับพระของขวัญนั่นแหละ
ครับพระของ
ครับ
ไม่ไม่ไม่ได้ไม่ได้เหมือนกับว่าจำหน่ายอะไรนักหนา
ขวัญ ครับแต่ตอนนี้พวกผมเอามาเปิดให้จำหน่ายธรรมดาไม่ได้จำหน่าย
ครับ ให้บูชา
ของเก็บไว้ครับผม
อ่า
อุ้ย ฮะ
ครับ
เกือบไม่มีรอยอุดกริ่งนะพี่นะ
ครับผม
เกือบไม่มีรอยอุดกริ่ง
อืม
ครับ สวยครับศิลปะพระหล่อ
ครับ
อุดกิ่ง
เป็นเนื้ออะไรครับพี่ไก่
เนื้อทองเหลืองครับ
เนื้อทองเหลือง
นี่กลับกลับดำไปหมดแล้วนะเนี่ย
ครับ
กำดำหมดแล้ว
ครับทองเหลืองลมดำครับผม
นี่อีกสองปีก็เท่าไหร่ อีกสองปีก็สี่สิบปีแล้ว ใช่ไหมนี่นี่
ครับครับใช่ครับใช่ครับ
ห้าเจ็ด
ครับ
ใช่ไหม
สวยหมดครับกล่องเดิมๆฮะกล่องของของเดิมเป็นอย่างนี้นะครับ
ห้า ห้าแปดห้าเก้าอ่า
กล่องเดิม
อ๋อ
อืม
ๆที่เขาเก็บดี
แล้วที่ที่ ที่เป็นกล่องชมพูแดงอะไรไม่ไม่มีความหมาย
ไม่ไม่มีความหมายครับผมเป็นสีสีกล่องครับ
ก็เพียงแต่ว่า
สี
ผม
เป็นสีกล่องเฉยๆ
กล่องสี
ครับ
นะฮะ
กำมะหยี่ที่รองพระ
ผม ครับผม
ก็เออเหมือนกันไม่มีรอยจานไม่มีอะไรใช่ไหมฮะ
ไม่มีครับถ้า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 
นึกว่านึกว่าอันอันนี้พิเศษมีรอยจานอะไรเงี้ย
ถ้าถ้ามีรอยจานก็ผมก็มีครับให้อาจารย์หลายจานครับผม
อื
อ๋อให้อะไรอาจารย์
เพราะอาจารย์
ม
ไหน
มอบให้ผมผมก็อาจารย์ช่วยเมตตาอาจารย์เพราะว่าวัตถุมงคลของอาจารย์หลายจานทุกชิ้นครับ
อืม
วัตถุมงคลของท่านที่สร้าง
อืม
จานทุกชิ้นแต่นี่ไม่ใช่ของท่านคือตอนนั้นท่านยังเป็นหนุ่มอยู่
โอ้โห อืม
ท่านก็ร่วมพิธีอยู่ทุกอย่างดูแล
ครับ
ครับ
วัตถุมงคลท่านเป็นคนควบคุมทุกอย่าง
ครับ
ครับผม
อืม
อืม
แต่ตอนนี้ท่านเพิ่งได้รับเจ้าวาดเมื่อปี ห้าสี่
อ่ะ
ครับ
แทนพระอาจารย์หล่อที่มรณภาพไป
อ๋อ อาจารย์หลอดอ๋อ
อ๋อ
ครับผม
ท่านอาจารย์หลายใจดีมากนะฮะเมื่อกี้ที่เราได้เจอเราได้
ครับ
ครับ
พูดคุยสัมภาษณ์ท่านนะฮะ
ท่านเป็นพระเมตตาครับผม
ครับ
เมตตามากนะฮะ
เมตตาหลวงจริง
บวชแต่เณรนะครับ
อืม
อืม
ครับไม่สึกเลยครับ
ไม่สึกเลย
เป็นพระพรหมจรรย์ครับ
ครับ
อ่า ครับ
ก็ได้ ตอนเล็กๆอ่านประวัติท่านท่านท่านเกเรเหมือนกันนะ
อ่า
ครับ
ใช่ไหมฮ
ครับครับ
<laughs>
บวชหางนาคติดพี่ชายมา
ะ <laughs>
อ่
บวชที่วัด
เออ
าตอน
บางเฮียครับ
นั้นบวชเนน
ครับ
อ่
บวชเนน
บวชเนรที่วัดบางเฮีย
า
อ่
แล้วก็
ครับ
า
มาที่นี่ มาประจำวัดที่ปีศูนย์หกบวชเนร
อื
อื
ครับผม
ม
ม
ครับ
ได้ได้เลย
เอามาถึงวัตถุมงคลรุ่นต่อไปฮะ
ครับเป็นของพระอาจารย์เลยครับรุ่นแรก
ครับ อืม
ครับ
โยมขอสร้างตอนนั้นพระอาจารย์รอยังอยู่ปีสี่เก้าโยมขอสร้างเพื่อเอาแจกงานศพ
อืม
แม่เขาชื่อลุงก่อ
ครับ ครับ
สร้างก็คือสร้าง อย่างเป็นนวะเนี่ยสร้างมา เอาไว้แจกพระลำดับกับเนื้อเงิน เนื้อเงินมีประมาณยี่สิบองค์
อืม ครับ
นวะห้าสิบองค์
อืม
ครับ
อืม
ทองแดงมี สี่พัน เหรียญ
โอ
แจกค้นมางาน
อ๋อ
ครับผมหน้ากล่องเขาจะเขียนแจกงานศพคุณแม่เลยครับ
อ
อ๋
อ่า
ืม
อ
อาจารย์ท่านก็เมตตาจานให้ทุกเหรียญครับ
ครับ
โอ้โห
เหรียญของพระอาจารย์ต้องมีจานหมด สี่พัน เหรียญจานทุกเหรียญ
โอ้โหฮะ
จานทุกเหรียญครับผม มีเนื้อเงินนี่นวะเนื้อเงินผมไม่ได้ติดมาครับผม
อืม
อืม
แล้วก็เก็บพระอาจารย์ท่านเกรงใจพระอาจารย์หล่อท่านไม่ใช่เจ้าวาดแล้วก็ไม่มีสิทธิ์จะนั่น
อืม ฮะฮะ ครับ
ครับแล้วก็มีรุ่นรุ่นถือถือว่ารุ่นสองแล้วกันปีห้าสาม ผมเข้าเข้ามาหาพระอาจารย์ ผมก็ขอสร้างล็อกเก็ตครับเนี่ยครับในคอผม
อ๋อ
นี่
ขอสร้างล็อกเก็ต อาจารย์ก็บอกว่า จะไม่ให้สร้างเพราะว่าพระอาจารย์หล่อยังอยู่เขาว่า
อ่า
ไม่เป็นไรก็ก็ขอสร้างขึ้นมาเพราะว่า เพื่อจะเผยแพร่ พระอาจารย์ครับผมผมก็สร้างขึ้นมาสร้างตอนสร้างเนี่ยผมก็ให้จองหุ้น
ครับ ครับ
ก็ทำขึ้นมาอย่างฉากใหญ่นะครับ ยี่สิบองค์มีคนจองแค่สิบกว่าคนยี่สิบคน
ครับ
ตอนนั้นก็ไม่ค่อยรู้จักใคร
ครับ
แล้วก็เป็นฉากคู่เล็กกับใหญ่ก็จองขึ้นมาทั้งหมดก็ได้เงินถวายอาจารย์
อืม
หนึ่งหมื่น บาทแล้วก็มีวัตถุมงคลหกสิบถวายอาจารย์
อื
ครับ
อาจารย์ก็แจกหมดเขาก็ตอบรับดีข้างหลังมีจานนะครับ
ม
อ
โอ้โห
ื
จานจานทุกชิ้นนะโลหะของท่าน
ม
สามร้อยห้าสิบองค์จานทุกชิ้นแล้วก็อุดด้วยผงคุกลัก
ครับ
ผมกับพระอาจารย์
อืม
ครับ
และคนที่จองขยำอุดก็อุดกับพระอาจารย์ครับเนี่ยผมอุดเองครับ
อ๋ออ๋อเหรอครับมาให้
อ๋อ
ครับอุดกับพระอาจารย์นะพระอาจารย์
มีเส้นเกศาท่านด้วยนะ
ของท่านครับพระอาจารย์
อืม
อืม
ท่านปั้นให้ผมฮะผมก็นั่งอุด
อ่า อ๋อ
ครับผมนี่คือล็อกเก็ตรุ่นแรก
ล็อกเก็ตรุ่นแรก
ครับผม
ครับอื
ครับ
ผมก็มีประมูลมานะครับประมูลในงาน
ม
สี่พัน บาท
เหรอครับ
ผมประมูลมาครับเมื่อวันที่สามสิบเอ็ดพฤษภา
อืม อ
อ๋อวันื
ผมประมูล
ม
เกิด
มาเองครับผมไม่มี
ประมูล
วันเกิด
ใส่ครับผมไม่มีใส่เลย
เองด้วย
อื
<laughs> ผมสร้างยังไม่มี
<laughs>
มสร้างยังไม่มีสายนี่ไปประมูลมา
ใส่เลย ครับผม ครับผมผม
สามสิบเอ็ดพฤษภานี่วันอะไรพี่
อ่า ตรงวันอะไรไม่ผมจำไม่ได้เหมือนกัน
ไม่ใช่เป็นวันสำคัญยังไง
อ๋อวันที่สามสิบเอ็ดพฤษภาเป็นวันเกิดพระอาจารย์นะครับ
งานล่ะครับ
อ
ครับผมเป็นวันเกิ
อ่
ืม
ดพระอาจารย์
าท่านผู้ชมอยากจะมาร่วมมุทิตาจิตอาจารย์ก็สามสิบเอ็ดพฤษภา
ครับ ครับ ครับผมจะติดครับทุกปีครับผมผมก็สร้างวัตถุมงคลทุกปี
ทุกปีนะครับ อืม มาประมูลได้ไหม
อ๋อ
ครับ
ปีหน้าอาจจะ แปดพัน แล้วนะ
อ๋ออันใหม่ประมูลได้ฮะผมบริจาคไป
นะฮะ
ปีแรกผมจากตะกรุดไปดอกหนึ่ง
อืม
อันนี้เอกปากน้ำเขาบริจาคมา
อ๋
ครับผมเขาก็
อ๋อครับ
อครับ
เขาก็เช่ามาประมาณสามสี่พัน บริจาคมาผม
ก็มาทำบุญกับท่าน
ผมก็ประมูลไปสองชิ้นเจ็ดพันบาท
นี่
ครับผมก็เก็บไว้ใช้
นะ อ่า
อืม
ครับแล้วผมก็พอรุ่นนี้ผลตอบรับดีไม่มีของผมก็สร้างรุ่นนี้ขึ้นมา
อ่า
ครับหลังเรียบ ให้พระอาจารย์ท่านเมตตา
ครับ
ครับ
ท่านจารย์แผ่นเงินให้ผม
ครับๆ
แล้วก็ไปโรงงานทำขึ้นมา
อืม
ครับผมชุดนี้
อืม
อืม
ก็ มีเงินถวายอาจารย์อาจารย์ท่านอยากให้ทองคำก็ถวายทองคำท่านเหรียญหนึ่ง
ครับ
ครับผมตอนนั้นทองคำก็
อ๋อ
อ่าแปดกรัมก็ประมาณหมื่นหมื่นสองหมื่นหนึ่งหมื่นสองก็ถวายท่านไปหนึ่งเหรียญแล้ววัตถุ
อื ม
ครับ
มงคลแ
ครับ
ครับ
ล้วก็เหรียญเอาไว้แจก
ครับ
ครับผม
อืม
จะมีเหรียญเงินเหรียญเนื้อห่วงพระ ห่วงพระยี่สิบหกเหรียญ ห่วงพระก็คือเอาห่วงพระ ห่วงพระอย่างเงี้ยครับ
ครับ
เพื่อนผมเลี่ยมพระแล้วก็ห่วงพระเนี่ย
ๆ อ๋อ
เอามาหลอมหล่อแล้วใส่เงินเข้าไป
ห่วงพระอย่างเงี้ยนะพี่
ห่วงพระที่ที่ครับ
อ๋อถอดถอดถอด
ที่ใส่อยู่ใน
อ่าพันพันห่วงครับที่เขาเลี่ยมพระ
ถอดห่วงเนี่ยออกมา อ่า
ห่วงหลวงพ่อนู้นหลวงพ่อนี้รวมกันเป็น
เอารวมกัน
อื
พุทธคุณนะครับสร้าง
มๆ
อืม
ขึ้นมา
ครับ
ก็มีน้อย
อ๋อมาหลอมเนี่ยแหละครับ
เอามาลอง
ครับมียี่สิบหกเหรียญเหรียญเงินมีแปดสิบเอ็ดเหรียญ
อ๋อ
อ๋อ แต่เป็นบล็อกเดียวกัน
ครับผมแล้วนวะมีทั้งหมด
ครับ
แปดร้อยเหรียญ
ครับ
นวะเนี่ยหมอรักฟันธงเขาเป็นเพื่อนผม
อืม
เขาให้โลหะผมมา
อืม
เป็นนวะผสมทองคำ
อ้อ
ปั๊มขึ้นมาแต่ละเหรียญจะไม่เหมือนกัน
ครับ
จะเหลือบเงินออกนวะออกเงินจะ
อ๋อ แล้วแต่แล้วแต่เนื้ออ่าที่
แก่เงินแก่ครับผม เนี่ยครับ
อืม
แต่ละ
ก็สร้างขึ้นมาแล้วก็ทองทองเหลือง
อืม
ครับ
สร้างก็เอาแจกตำรวจลั่นตำรวจพระประแดงหนึ่งร้อยเหรียญ
อ่
ครับแล้วอาจารย์ก็
อ๋อ
า
แจกครับผม
อืม
รุ่นนี้ก็พอมีประสบการณ์นะครับ
อืม รุ่นห่วงพระเนี่ยเหรอครับ
ครับๆ
ครับรุ่นรุ่นนี้เป็นเนื้อมีประสบการณ์คือเนื้อทองเหลือง
อืม อืม
คนเอาไปใช้
อืม
เพราะอาจารย์ท่านจานเนื้อเนื้อละจานครับผม
อืม
เนื้อเงินก็มีหนึ่งจาน
อืม
ครับ
จานอย่างแบบหนึ่ง
ครับผม ครับ
อืม
เนื้ออ่าเนื้อของพระก็หนึ่งจาน
อืม
ครับ
เนื้อของพระนี่จานพิเศษเป็นจานอ่าเขาเรียกณเมตณเมตตา
ครับ
เป็นยันต์เลยใช่ไหม
อืม
ฮะยันณเมตตา
พี่?
ยันนะเมตตา
ครับผม
ครับ ๆๆดู
ฮะเป็นยันฮะ ยันณเมตตา
อืม
ครับผม
ดูด้วย ถ้า ถ้า เกือบต้องเกือบจะต้องส่องนะครับ
ครับ ครับต้องสองครับ
สองครับ
เกือบต้องส่อง
เป็นยันณเมตตาครับ
เพราะว่า
เพราะเขาอาจารย์จะแยกทุกเนื้อเนื้อละจาน
ครับ
เนื้อละจาน
ครับผมถ้าเป็นพระ
อ๋อ
อย่างเงี้ยครับแยกว่าจะได้มีเกต่อไปโค้ดผมคนตอกเลยนะครับตอกแยก
อืม
ครับ
เนื้อฮะโค้ดที่แยกตรงนี้แยกแต่ละเนื้อไม่เหมือนกัน
อืม ครับ
อ๋อ
จานเนื้อละจาน
เนื้อละจานเลย
อย่างทองเหลืองเนี่ยท่านเอาจานของ เป็นเหนียวเรื่องเหนียว
อ่า
ก็แจก
อืม
ครับ
แจกไปทั่วแจกตำรวจและประสบการณ์คือวินมอเตอร์ไซค์พระประแดงเนี่ยครับไปล้มมาขี่ล้มก็
อ๋อ อืม อืม
ครับ
ไม่เป็นไร ก็ใช้เหรียญรุ่นนี้
อืม
ๆอ๋อ
ครับแขวนครับ
ก็เป็น
ไม่ระคายเคืองแม้แต่น้อย
เรียก
ครับผมเขา
เรียกว่า
ครับผม
ก็บอกผมก็เก็บข้อมูลไว้พระอาจารย์ก็เพิ่งสร้างเหรียญข้อเพราะอ่าประสบการณ์ก็ยังไม่มีมากเท่าไหร่
ครับ
ก็มีรุ่นนี้ที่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 เขาดูประสบการณ์รุ่นอื่นเขาอย่างครับผม
อ่า อ๋อ
อืม
อันนี้เด่นคงกระพันนะทองเหลือง
ครับ
ครับผม
ครับ
อ่า
ก็
นี่คือเป็นถือว่ารุ่นรุ่นสองแล้วกัน
อ่า
ครับ
ปีห้าสาม
ครับ
ๆอืม
ครับผม
ปี ห้าสาม
อ่า
ครับผมนี่เพราะปีห้าสี่ท่านได้รับพัด ฉลองตาตั้งเจ้าอาวาสผมก็ไปรับมากับท่านก็สร้างรุ่นหนึ่งสร้างรุ่นขึ้นมาหนึ่งรุ่น
อืม อ๋อ
ครับ
เพื่อจะเอาเงินถวายอาจารย์
สวยนะ
ครับ
อันนี้เนื้อ
เผื่ออาจารย์จะได้ได้สร้างสร้างอะไรได้
อืมฮึ
อืม
ผมก็ทำขึ้นมาหุ้นละหนึ่งหมื่น
อืม
อ่า
เนื้อเงินนะครับเนี่ย
ครับเนื้อเงินครับผมชุดหนึ่ง
อืมอืม สวยงามมาก
หนึ่งหมื่นบาท
อืม
ครับผม
อื
อ๋
ม
ครับผม
อ
ก็เรียกว่ารุ่นอย่างที่เป็นทางการนี่คือรุ่นอะไรพี่
รุ่นพัดยศไหมเรียกกัน
อาพันยศเนี่ยฉลองตาตั้ง
พัดยศ
อืมครับ
ครับเป็นฉลองตั้ง
ฉลองตาตั้งพัดยศ
ลองตาตั้งพัดยศ
ครับครับ
ตอนตอนนี้ยังมีอยู่ให้จำหน่ายวัตถุมงคลที่นี่มีไหม
ที่ที่วัดมีครับผม
ยังมีอยู่ใช่ไหมฮะ
ยังมีครับยังมีที่วัดยังมีครับ
อ่าครับ
อ่าก็ต้องอย่างอย่างที่บอกครับต้องรีบหน่อย
ครับผมครับผม
อ่า
ครับผม
ครับผม
นะครับ
เหรียญดีมีประสบการณ์
ครับผม
ครับ
ครับ
อ๋อ
ครับ
ทุก <clears throat> แล้ว
อันนี้เหรียญ
ทุกเหรียญที่พี่ไก่สร้างเนี่ยก็
ครับ ต่อโค้ด
มี ฮะ
ผมต่อเองต่อโค้ด
บล็อกทำลายหมด
เพราะ
ทำลายหมดครับเจียบล็อกอยู่ที่อาจารย์ครับ
ทำลายหมด
นี่อ่า
ครับผม
ครับผมอาจารย์ท่านจารย์ทุกเหรียญครับผม
ครับ
นี่
ถ้า
จารย์ทุกเหรียญ
อืม
ครับผม
อยากทราบประวัติลึกๆต้องมาถามพี่ไก่นะฮะว่า
ครับได้ครับ
อืม
เหรียญนี้มีความแตกต่างกับเหรียญนั้นอย่างไร
อ่า
ครับ
ครับ
เนื้อนี้แตกต่างกันอย่างไร
ได้ครับได้ครับ
นะฮะต้องมาถามพี่ไก่
ได้ครับ ได้ครับ
ครับผมต่อไปครับพี่
นี่
ครับ
พี่ไก่ฮะ
สวยนะสวยนะ
เป็นเหรียญโต๊ะหมู่ครับผม
โต๊ะหมู่เนี่ยเออ
อัยการวันชัยท่านสร้างขึ้นมาสร้างถวายอาจารย์
ท่านอะไรนะครับ
อัยการวันชัย
อัยการวันชัย
อัยการอ๋อเป็นลูกศิษย์ลูกหาที่นี่เหมือนกัน
ครับพระประแดงครับผม ครับท่านเป็นอัยการท่านท่านน้ำดีสร้าง
อื
อ๋อ
ขึ้นมา
ม
ครับ
อันนี้เหรียญโต๊ะหมู่
เหรียญโต๊ะหมู่
เนื้อเงินหน้าทองคำ
อืม
เนื้อเงินหน้านาค
อ๋อนี่เนื้อเงินหน้านาค
อ่า
ครับผมท่านสร้างขึ้นมาถวายอาจารย์ครับผม
อืม
ครับเป็นลูกศิษย์ครับสายสายเดียวกับผม
อ่า
ครับสร้างขึ้นมาท่านท่านน้ำดีสร้างผมก็ร่วมจอง
อืม
ถวายอาจารย์ส่วนหนึ่งเงินส่วนหนึ่งก็เอาไว้บูรณะโบสถ์ครับผม
อืม บทครับ
ครับผมผมทำทำแล้วผมไม่ได้เก็บกันไว้เองคือทำแล้วถวายอาจารย์
ถวายอาจารย์หมดเลย
อืม
ทั้งหมดก็เก็บไว้แจกเพื่อนไม่กี่องค์
ครับ อืมฮึ
ครับผมนี่ปีห้าสี่นะครับ
ครับ
อืม
ครับผม
ตอนตอนนี้ที่นี่มีไหมฮะที่นี่ยังมี
ไม่มีครับมีมีแต่เนื้อธรรมดามีครับ
ไม่มีแล้ว อ๋อเนื้อธรรมดา
อ่า
ครับอันนี้เป็นเป็นเนื้อหลักครับผม
มี
รุ่นพิเศษเนี่ยครับ
เนื้อหลักที่วัดจะไม่มีครับมันจะมีน้อยฮะ
อืม
อ๋อ
ถวายอาจารย์ไว้หนึ่งองค์อาจารย์ก็เข้าพิพิธภัณฑ์ครับผม
ครับ
อืม
เดี๋ยวขึ้นมาดูพิพิธภัณฑ์ของอาจารย์ได้
ถ้า
ครับ
ถ้าอยู่กับผมก็สวยนะพี่เฟรมนะ
อ่าสวยสวยครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
<laughs> อืม
นี่ก็ก็มาปีปีห้าห้า
ครับ
ครับ
คือมุทิตาจิตอาจารย์หลาย
อ๋อ
อ่าปีปีห้าสี่ได้ได้รับพัดใช่ไหมครับ
ยาลาพันยศ
ครับ
พอขึ้นปีห้าสี่ห้าห้าห้าก็
ห้าห้า ครบรอบหนึ่งปี
ครับผมก็เป็นท่านเป็นเจ้าวาดแล้ว
ครับ
อืม
ก็ผมก็สร้างเหรียญขึ้นมาหนึ่งรุ่นครับผมร่วมกับเพื่อนสร้างขึ้นมา
ครับ
อืม
แจกอาจารย์ก็เป็นรุ่นเจริญพร
เจริญพรบน
อ๋อ
ครับผมสะดุ้งกับสะดุ้งมาร
นะฮะ สะดุ้งมารนะครับ
นั่งสะดุ้งมารนะครับ
อ๋
ครับครับ
ครับ
อ
ด้านหลังผมออกแบบเอง
ครับ
ณเมตตาเนี่ยยันนี้เลยครับที่
อืม
ยัน
ยัน
ใส่
เมตตา
นี้เลย
ที่ใส่เนี่ยครับเนี่ยที่ดูเลยครับ
ที่จานที่จานในเนื้อเงินนะฮะ
อ๋อ
ครับผมเนี่ย
ข้างหน้าเป็นเนื้อเงินลงยา
เรียกณลิเกครับอาจารย์ได้มาจากลิเกณ
อืม
อันนี้เอ่อที่เนื้อเงินลงยานี่มีสีเดียว
มอนณเมตตา ครับสีเดียวครับสิบเอ็ดเหรียญ
สีแดง ครับอ๋อมีอยู่สิบเอ็ดเหรียญ
ครับผมสิบเอ็ดเหรียญครับ
อยู่ที่พี่ไก่แล้วหนึ่งเหรียญ
ครับผม
อืม
เจริญพรบนนะฮะ
ครับผม
สะดุ้งมารใช่ไหมพี่
ครับผม
สะดุ้งมาร
ความหมายคือ
คือเมตตาแล้วครับ
อืม
เพราะยันยันเมตตาคนไปใช้ดีมี
อ๋อข้างหลังเป็นยันเมตตา
ข้างหลังยันเมตตา
ประสบการณ์ดีครับผม
ค้าขายดี
ครับผม
อืม เขาหาผู้หลักผู้ใหญ่ได้
มีสี่เนื้อครับ
<chuckles> อ๋อ
เนื้อเงินลงยาเนื้อเงิน
เนื้อลงยาเนื้อเงิน
ครับ
เนื้อทองแดง
เนื้อเนื้อนวะ
นวะอ๋อครับ
ครับแล้วก็ทองแดง
อืม
อ๋อ
ครับผมแจก วันเกิดอาจารย์ครับผม
อืม
วันเกิดอาจารย์สามสิบเอ็ดพฤษภา
ครับผม
อ่าอย่าลืมนะครับ
เท่า
ทุกปีจะมีของแจกทุกปีครับ
อ่
อ่
ผม
า
ากำลังจะบอกว่า
ครับผม
ทุกปีนะฮะสามสิบเอ็ดพฤษภา
อืม
ครับผม
อืม
มี เอ่อในวันงานวันเกิดของพระอาจารย์หลาย
มี
ครับ
ครับ
มีวัตถุมงคลแจก
ครับ ครับ
ไม่มีจำหน่ายครับแจกแล้วแต่ท่านจะ
แต่
ครับ
ทำบุญกับพระอาจารย์ว่า
อืม
ครับ
จะทำบุญเท่าไหร่
ครับ
แล้วก็ปีรุ่นนี้รุ่นสำคัญเลย
นะครับ
ยกโบสถ์
นี่นี่
นี่
นี่ครับทำเพื่อยกโบสถ์
ครับ
เหรียญยกโบสถ์ยกโบสถ์คือมีกิ่งกิ่งยกโบสถ์ ครับผม เหรียญยกโบสถ์
อื ม
เป็นกริ่งยกโบสถ์
ครับผม
อ๋อมีทั้งกริ่งยกโบสถ์แล้วก็เหรียญ
นะฮะ
ครับผมเนี่ยครับผม
กริ่งยกโบสถ์ นะครับ อืม
เพื่อสมทบทุนยกโบสถ์
ยกโบสถ์
ครับผม
นะครับ
จะจะมีพระกิ่งด้วยครับ
อ่ามีพระกริ่งด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวเราค่อย
มี
ครับผม
เอาหมด
พระกริ่ง นี่พระกริ่งอยู่ในนี้
ครับ อ่าในนี้ก็มีครับเป็นพระกิ่งรูปพระ
นะฮะ
เป็นรูปรูปพระกริ่ง
กิ่งด้วย
เป็นพระกริ่งฮะ
และตัวพระกริ่งจริงๆก็มี
อ่ารูปพระอาจารย์ด้วย
ตัวพระกริ่ง
ใช่ไหมครับ
มีครับ
กันจริงๆ
พระกริ่ง
ผม
ก็มี
จริงก็มี
ครับผม
ฮะฮะ
ก็ จะถือเอาเคล็ดชื่อเขาได้นะ
ฮะฮะ
อยากจะยกระดับยกฐานะ
อ่า กิ่งยกโบสถ์
อ่าเข้า
อ่า
มันเป็นอย่างนี้ครับประวัติกิ่งยกโบสถ์เนี่ย
มาท่านผู้ชมนะฮะเข้ามา อืม
คือพระอาจารย์เนี่ย อ่า คนทรงคนอคือสายมอญนะครับเขาถวายอาจารย์ทางอาจารย์มาสามแสนบาท
ครับ โอ้
คำว่าสามแสนอาจารย์บอกไม่ได้งอก นะแค่สามแสนแล้วเราจะเอาเงินยกโบสถ์อาจารย์ได้บอกท่านก็
อืม
ดำดำริ
ครับ
สร้างพระกิ่งขึ้นมาท่านชอบพระกิ่ง
พระกริ่ง ครับ
ท่านดำริสร้างเองรุ่นนี้ท่านสร้างเองเลยครับดำริสร้างเองเลย
อ๋อ
สร้างพระกิ่งขึ้นมาให้ให้โยมจอง
ครับ
ครับ
อ่า
เนื้อเนื้อเงิน สองพัน บาทเป็นพระกริ่ง
นะ
โอ้
เนื้อนวะ หนึ่งพัน บาทเนื้อโลหะผสมคือผมผสมโลหะมาให้ท่าน
อืม ครับ
ครับ ห้าร้อยบาท
ห้าร้อยบาท
อืม
ถึงมีอยู่ครับ
อืมยังมีอยู่
เพื่อเอายกโบสถ์เขาเรียกกิ่งยกโบสถ์แล้วก็ทำเหรียญขึ้นมาให้
อ่า
ครับ
จองครับผมอย่างนี้
โอ้
ครับ
เหรียญนี้จอง สี่พัน
อื
ครับหมด
ม
อืม
ไปแล้วมีห้าเหรียญ
หมดแล้ว
ครับ
มีห้าเหรียญ
ครับผมมีสิบสิบสิบห้าเหรียญ
สิบห้าเหรียญสิบ
สิบห้าเหรียญสิบห้า
ครับผม
ห้าเหรียญ
เหรียญก็น้อยมาก
อันนี้ก็เหมือนกันครับ
เออ
เหมือนกันสิบห้าเหรียญเหมือนกัน
ครับ
อ๋อครับ
ครับเหรียญละห้าพันบาท
ลงยา
อืม
ครับผม
อืม
นะฮะ
ครับผม
เออ ก็
เหรียญยกโบสถ์เขาเขียนเลยครับ
เหรียญยกโบสถ์นะ
ยกโบสถ์นะฮะ
ครับที่ระลึกยกโบสถ์
เออ
ที่ระลึกในงานยกพระอุโบสถ
ครับผม
ครับ
นะฮะ
ครับผม
เพราะฉะนั้น
ยกโบสถ์ที่ระลึกยกโบสถ์วัดคันลัดปี
ครับ
ครับผม
สองพันห้าร้อยห้าสิบหก
นี่
ครับ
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 นะฮะ
ก็ดีครับท่านมาทำบุญ
อ่าอย่างที่พี่ไก่บอกมีจานด้วย
ทุกเหรียญครับ
อ่าทุกเหรียญ
ทุกเหรียญมีจานนะฮะ
ครับท่านจะมีจานทุกเหรียญครับ
ครับ
ท่านจะจานให้ทุกเหรียญเลย
ทุกเหรียญครับ
อืม
ถ้า ท่านผู้ชมมา
ครับ
เช่าบูชาแล้วไม่มีรอยจาน ท่านเมตตานะฮะท่านจานให้ได้
ครับ ครับ
นะครับเมตตาทุกคน
อืม
ครับ
ปีห้าหก
ต่อมาครับ ปี ห้าหก
เหรียญเมตตาแจกครับ
ครับ หลังจากยก
อ๋อ
ครับ
โบสถ์ใช่ไหมครับอันนี้?
แจกงานพุทธาจิตจันหลายครับผมปีห้าหก
อ๋อ ครับ
ห้าหก
ครับผม
ปีที่แล้ว
ครับ
ปีที่
วัน
มีมีเนื้อเงินลงยา
แล้ว ครับ
วันเกิด
เนื้อเงินแล้วก็เนื้ออัปปาก้าอัปปา
อืม
อืม
ก้าแจกครับผม
ครับ
แจกฟรี
โอ้โห
อืม
เพราะว่าใครมาร่วมงานอาจารย์ก็พวกลูกศิษย์สายพวกผมก็ช่วยทำกัน
ช่วยกัน
ครับ
ครับ
นะ
เอ
ร่วมกัน
เออ
ครับ
กับประธานชมรมเครื่องพระแดงร่วมกัน
ครับ
อืม
ครับ
ครับผม
อืม
ครับ
แจก ส่วนใหญ่จะแจกเนาะพี่เนาะ
ครับแจกแล้วก็
ครับ
แล้ว
มีรุ่นล่าสุดเลยครับปีนี้ครับ
ครับๆ ปีนี้
ครับร่วมกันพวกผมแล้วก็ชมรมเครื่องพระแดง
ครับ
ร่วมกันทีมงานทั้งหมดนะครับลูกศิษย์พระอาจารย์ทั้งหมดร่วมกันทำก็คือเป็นเม็ดแตง
อืม เป็นเหรียญเม็ดแตง
ครับมีเนื้อทองคำประมูลในงาน
อืม
ครับ
เอาเงินยกโบสถ์
อืม
ครับผมครับ
อ๋อ แล้ว แล้วคนที่ประมูลไปได้ ประมูลได้เท่าไรพี่?
ทองคำสามเหรียญประมูลเหรียญละหมื่นกว่าบาทครับผม
อ
หมื่น
อืม
ื
ห้า
ม
ครับ
ครับผม
อ
ต้นทุนก็หลักพัน
ืม
อืม
ก็ก็ถวายอาจารย์ทั้งหมดเลยครับ
เอา
ครับ
ไม่มีหักค่าใช้จ่ายครับผม
ส่วนมาก ไม่คิดอะไรกันจะคิดทำบุญ
อืม
ครับ
ครับครับ
คิดทำบุญกันอย่างเดียว
วันงานก็ได้แสนกว่าบาทครับถวายอาจารย์หมดเลยครับ
อืมโอ้
เข้ายกโบสถ์ครับผม
อืม ครับ
ครับผม
นะครับ
ก็มีเนื้อเงิน
ครับ ๆ
ทองทองคำสามเหรียญเนื้อเงิน
ครับ
ครับผมแล้วก็มีทองแดงแจกฟรีครับผม
อืม
ครับผม
อ่า
ครับเม็ดแตงพระอาจารย์
ครับ
นะ
ก็ประมาณนี้แหละครับ
ก็ประมาณนี้
ครับ
แล้วส่วนใหญ่วัตถุมงคลจะแจก
อืม ครับ
ส่วนใหญ่ครับ
ส่วนใหญ่จะ
แล้วผมกับพี่เปรมไปอยู่ไหนมา
อ๋อเราก็คงจะเวียนว่ายวนๆเวียนๆอยู่แถวนี้แต่มันไม่ได้เข้ามาสักที
ครับผม เรา เรารู้จักวัดคันลัดช้าไป
ครับ
รู้จักพี่ไก่ช้าไปนะครับ
<laughs>
ถ้ารู้จักวันนี้อาจจะมีแล้ว <chuckles>
อ่าไม่เป็นไรปีหน้า
ครับปีหน้ามี
ปี
ปีหน้า
ครับ
หน้าเชิญชวนท่านผู้ชม
มีปีหน้ามี
ปีปีหน้ามีครับปีหน้าประธานชมรมพระเครื่องพระแดงจะสร้างขึ้นมาหนึ่งรุ่นครับเพื่อ
นะฮะ อืม
อืม
แจกครับ
แจก
เพื่อแจก
ครับถ้าเป็นอะไร
นะครับ
นะครับ
ก็เดี๋ยวลองพิจารณาดูอีกทีครับ
ครับ
อ่า
ว่าจะสร้างเป็นอะไรแต่คร่าวๆท่านบอกว่าจะสร้างเป็นพระพิฆเนศ
อะฮะ
อืม
อ่าของพระประแดงให้อาจารย์แจก
เพราะเป็นเป็นโลโก้ของของชมรมพระเครื่องพระประแดงเลย
ครับครับครับก็จะสร้างเป็นพิฆเนศแจก
อ่า
ถ้าทำดีหน่อยครับน่าจะหล่อที่วัดเลยหรือประมาณโดยประมาณครับผม
อืม อ๋อ
ครับก็ต้องเชิญพี่อีกรอบนะครับ
รอกันหน่อย รอกันหน่อยนะครับรอกันหน่อย
ครับผม
<laughs> ครับ
แล้ว
รอ
ครับ
แล้ว
ไม่ไหวก็มาดูรุ่นอื่นๆก่อนที่นี่
ครับครับมาสมทบทุนสร้างโบสถ์กันครับ
ครับผม
ครับ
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 สร้างโบสถ์ยกโบสถ์นะ
อ่าครับมี
ครับ
อยาก
ราคา
ยกวิทยาฐานะตัวเองนะ
หลักร้อยครับสองร้อยสามร้อยมีหลายราคาครับผม
อืม
อืมไม่แพงครับเป็น
เราทำบุญฮะเพราะของทุกทุกชิ้นพระอาจารย์จานให้หมดทุกชิ้น
ราคาที่
อา ครับแล้วนอกจากนี้ยังมีอย่างอื่นไหมครับ
ครับผม
ที่ ที่เป็นวัตถุมงคลของวัดคันลัด ยังมีไหมครับ?
ของพระอาจารย์หลายเลยครับ
อ่าพระอาจารย์
ครับ
มีครับ
มี
ลายครับ
เป็นพวกตะกรุดพวกอะไรครับ
ครับๆอ๋อ
อ่าไหนเราขอ